สวัสดีค่ะทุกคน Riztar Channel ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทานอากะที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ไฟมันลุกโชน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่มาบุญครองแล้วค่ะ นี่กำลังเดินไปนะคะ
เราก็นัดกินปิ้งย่างกับเพื่อนนะคะ ที่ร้านอากะค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ เราก็เข้ามากินกับเพื่อนค่ะ
พนักงานก็ลงเตาแล้วค่ะ หิวแล้วอ่ะ ส่วนเสื้อน้ำเงินคนนี้นะคะ ก็เพื่อนเราเองค่ะ
ทีนี้ไม่มีของขวัญนะคะ ก็ซื้อเป็นของหวานให้เพราะนางชอบกินของหวาน ขอบคุณค่ะ
เซตบุฟเฟ่ที่เราทานวันนี้นะคะ ก็จะทานเป็น Meat Lover ค่ะ
มากินกันค่ะ
รอไม่นานนะคะ พนักงานก็มาเสิร์ฟอาหารแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นประเดิมด้วยผักก่อนเลยนะคะ จานนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหมักงาค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ หมูสามชั้นหมักซอสโคชูจังค่ะ น่าทานมากเลย จานนี้นะคะก็จะเป็นข้าวผัดกระเทียมค่ะ อันนี้ของเพื่อนสั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสลัดมันฝรั่งค่ะ แล้วก็ไข่หวานค่ะ ส่วนจานนี้นะคะก็จะเป็นไก่ทอดค่ะ แล้วก็จะเป็นเกี๊ยวซ่าทอดนะคะ มีแต่ของทอดๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เอ มีคนปิ้งให้นะจ๊ะ หลบก่อน
หมูสามชั้นนะคะ เอามาปิ้งย่างเป็นอะไรที่หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ พอปิ้งแล้วนะคะ กลิ่นก็หอมตลบอบอวนมากเลยค่ะ เราก็คีบมานะคะ เพราะว่าเราหิวแล้วค่ะ จะทานแล้วค่ะ นี่คีบมาแล้ว น้ำจิ้มที่ร้านอากะนะคะ ก็คือน้ำจิ้มซึเกะทาเระค่ะ สูตรต้นตำรับค่ะ กินกับเนื้ออะไรก็อร่อยนะคะ วิธีการทานให้ยิ่งอร่อยเข้าไปอีกนะคะ ก็คือใส่พริกแล้วก็กระเทียมเพิ่มเข้าไปในน้ำจิ้มค่ะ จานนี้นะคะก็จะเป็นสลัดมันฝรั่งค่ะ ก็อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราชอบนะ พอทานของคาวเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยของหวานค่ะ ก็จะเป็นไอศครีมนะคะ แล้วก็น้ำแข็งใสถั่วแดงค่ะ วันนี้ก็จะรีวิวสั้นๆนะคะ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย